ประเทศไทยมีธรรมชาติและวัฒนธรรมที่สวยและสง่างาม เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่แสดงถึงความอบอุ่นและจริงใจ มีประชากรไม่ต่ำกว่า 58 ล้านคน ประเทศไทยตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เป็นตัวแทนของ Global Atomy บริษัท Atomy ประเทศไทย ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองแห่งสรวงสวรรค์ เราพร้อมและมีความตั้งใจที่จะให้บริการแบบ Absolute Quality เราได้เปิดรับสมัครสมาชิกผ่านทางเว็บไซต์และอีกหลายช่องทาง เพื่อที่จะสามารถให้บริการแก่สมาชิกทุกท่านได้อย่างรวดเร็ว พนักงานทำงานอย่างขยันขันแข็ง ทุกคนมีความตื่นเต้นมากที่จะได้พบกับ Atomy ประเทศไทยเร็วๆนี้
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ คือ ผมว่าหนึ่งคนไทยยิ้มง่าย นะครับ แล้วก็เราเปิด เป็นคนที่เปิดรับอะไรใหม่ ๆ ได้ง่าย สำหรับคนไทยนะครับ แล้วก็มีความเป็นมิตรกับ ทุกคน คือถ้าจ่ายถูกลง แต่ได้ของที่มีคุณภาพดี ผมว่ามันก็จะนะฮะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนไทยแล้วสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ครับ
ตั้งแต่มาได้รู้จักกับอะโตมี่นะคะผมมองเลยว่าสินค้าที่ดีๆ ราคาไม่แพงขนาดนี้นะคะ ผมเชื่อมั่นว่า อะโตมี่เนี่ยจะขยายตัวไปได้อย่างรวดเร็วในประเทศไทยอย่างแน่นอน
ดิฉันเชื่อว่านโยบายของ Atomy นะคะที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคา ไม่แพงเนี่ยจะสามารถที่จะ เข้ามาประสบความสำเร็จในตลาดประเทศไทยอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นฉันเชื่อว่าการที่เราสามารถนำเอาสินค้าของ Atomy เข้ามาเปิดตลาดแล้วก็ให้คนไทยได้มีโอกาสได้สัมผัสได้ใช้แล้วก็กระจายสู่ ประชาชนหมู่มากเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นจาก ช่วงที่เรามีวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตเน้นเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมีสถานะ ที่ดีขึ้น อันเนื่องมาจากการเข้ามาสู่ธุรกิจของ Atomy ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ดี หรือว่าสินค้าดีๆ แล้วก็ การแบ่งปันตัวนี้ทำให้ ผู้คนที่ได้รับเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เราส่งมอบให้ ขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถส่งต่อสิ่งนี้ให้กับผู้คนได้มากมาย ค่ะ
แล้วก็ถ้าวันหนึ่งอะค่ะที่ประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่ไอซ์อยากจะทำก็คือเป็นการตอบแทนสังคม ก็ถ้ามีโอกาสอยากจะสร้างโรงเรียนหรือว่าสร้างโรงพยาบาล แล้วก็ตอบแทนให้กับคืนสู่สังคมนะคะ และที่สำคัญนะคะโรงพยาบาลหรือ โรงเรียนที่ไอซ์จะก่อสร้างนั้นขึ้นมาเนี่ยไอซ์ก็จะมีคำว่าเอโตมี่ด้วยเหมือนกัน ค่ะ
Atomy Thailand สู้ๆ
Atomy Thailand สู้
แม้ประเทศไทยอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดี แต่ตลาดอีคอมเมิร์ซเติบโตถึง 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปีนี้ ทำให้ online shopping mall เติบโตรวดเร็วมาก อะโทมี่จะสร้างความประทับใจให้กับสมาชิกทุกท่าน พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ